สื่อนวัตกรรมการออมของเด็กประถม แนวคิด ให้เด็กรู้จักการออมการใช้เงิน หลักการ เป็นสื่อให้เด็กเรียนรู้จักการออมในปัจจุบัน เป้าหมาย ให้เด็กประถมตั้งแต่ ป หนึ่ง เป็นต้นไป รูปแบบสื่อนิทาน ประโยชน์ เด็กได้รู้จักการออมและการใช้เงินอย่างมีประโยชน์ กดเลือกเนื้อหาบทเรียนได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง หลักการใช้เงินที่เหมาะสม สอง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย สาม ใช้จ่ายตามความจำเป็น สี่ ใช้สิ่งของอย่างถูกวิธี ห้า ผลดีการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม
การออมเงินของเด็กประถม หลักการใช้จ่ายเงินที่เหมาะสม หนึ่ง การแบ่งรายได้เป็นส่วนๆ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่นๆ เช่น เงินสำหรับค่าอาหาร ค่าน้ำมัน ค่าซื้อของ หนึ่งจุดสอง สำหรับเก็บออมส่วนหนึ่ง สอง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย สองจุดหนึ่ง ทำให้เห็นภาพรวมรายจ่าย สองจุดสอง ทำให้ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก เช่น จะทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ สาม ใช้จ่ายตามความจำเป็น สามจุดหนึ่ง คิดถึงความจำเป็นก่อนซื้อ สามจุดสอง ตรวจสอบคุณภาพสินค้า สี่ ใช้สิ่งของอย่างถูกวิธี สี่จุดหนึ่ง ซ่อมแซมของใช้ที่ยังพอใช้ได้กลับมาใช้ใหม่ สี่จุดสอง ใช้ของถูกวิธี ทะนุถนอมของค่ะ ผลดีของการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ทำให้ครอบครัวมีเงินเก็บออม ทำให้ไม่เป็นหนี้ไม่ต้องไปยืมเงินคนอื่น ทำให้ครอบครัวมีความสุขไม่มีปัญหาค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะมาฟังนิทานพี่ชายสอนใบเตยให้รู้จักการออมนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกคนรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบเตย ทุกๆเช้าหนูตื่นขึ้นมา หนูเห็นพี่ชายแต่งตัวไปทำงานแต่เช้า ทำไมพี่ชายต้องไปทำงานแต่เช้าๆคะ เราต้องไปหาเงินครับน้องใบเตย เพราะเงินไม่ได้ออกมาจากต้นไม้ เราต้องไปทำงาน ถ้าเราขยันทำงาน เราก็จะได้มีเงินเยอะๆไงใบเตย แล้วทำไมเราต้องมีเงินเยอะๆคะพี่ชาย เราต้องมีเงินมาใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นไงใบเตย เช่น ค่าน้ำ ค่ากับข้าว ค่าไฟ ค่ากินอยู่ และค่าขนมของใบเตยไงล่ะ พี่ชายให้เงินค่าขนมหนูในทุกๆวันจันทร์ แล้วหนูยังได้รับเงินพิเศษถ้าหนูเป็นเด็กดี ช่วยพี่ชายทำความสะอาดบ้าน และนวดให้พี่ชาย หรือออกไปซื้อของที่ร้านค้าให้พี่ชาย หนูก็ทำได้ค่ะ วันนี้พี่ชายให้เงินหนูมาสี่สิบบาท ให้ไปซื้อก๋วยจั๊บให้คุณพ่อ แค่ซื้อก๋วยจั๊บเอง หนูทำได้ สบายมากค่ะ ระหว่างทางหนูเห็นรถขายไอติม หนูอยากกินไอติม หนูก็เลยเอาเงินที่พี่ชายให้ไปซื้อไอติมสิบบาท เหลือเงินที่พี่ชายให้มาสามสิบบาท พอไปถึงร้านค้า หนูตกใจมากค่ะ แม่ค้าบอกว่าก๋วยจั๊บราคาสี่สิบบาท แต่หนูมีแค่สามสิบบาท หนูเลยซื้อก๋วยจั๊บไม่ได้ หนูเสียใจที่คุณพ่อไม่ได้กินก๋วยจั๊บ และหนูก็ไม่ได้เงินพิเศษจากพี่ชาย หนูขอโทษค่ะ
ใบเตย ทีหลังอ่ะ เอาเงินที่ซื้อของอ่ะไปซื้อของที่จำเป็นก่อนนะ แล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยเอาไปซื้อของที่อยากได้นะคะ
พี่ชายสอนหนูให้รู้จักแบ่งเงินค่าขนมที่ได้มาหยอดกระปุกออมสินทุกๆวัน และทุกๆสิ้นเดือนพี่ชายจะพาหนูไปฝากที่ธนาคาร หนูสงสัยว่าทำไมเราต้องเอาเงินไปฝากที่ธนาคารคะพี่ชาย
เพราะธนาคารจะให้เงินเราเพิ่ม เป็นการขอบคุณไงใบเตย เราเรียกเงินเพิ่มนี้ว่า ดอกเบี้ยไง
วันก่อนหนูเห็นตุ๊กตาของเพื่อนน่ารักมาก หนูอยากได้ พี่ชายคะ หนูอยากได้ตุ๊กตาเหมือนของเพื่อนบ้างค่ะ
งั้นเรามาช่วยกันเก็บเงินกันเถอะลูก พ่อก็จะช่วยหยอดกระปุกออมสินให้ เท่ากับใบเตยหยอดด้วยนะลูก เพิ่มมาอีกหนึ่งเท่าตัว
หนูอยากมีเงินหยอดกระปุกเยอะๆทุกๆวันค่ะพ่อ หนูเลยอดทนไม่กินขนม พอกระปุกเต็มหนูก็ทุบกระปุก แล้วช่วยกันนับกับพ่อและพี่ชาย โอ้ พ่อคะ หนูมีเงินตั้งหกร้อยบาทค่ะ เย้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  ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว และหนูยังมีเงินเหลือตั้งสามร้อยบาทค่ะ
พี่ดีใจด้วยนะใบเตย ที่ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว แต่หนูต้องเข้าใจนะว่า พ่อจะช่วยหนูเก็บเงินแบบนี้ทุกครั้งที่หนูอยากได้อะไรไม่ได้ เพราะว่าพ่อต้องมีค่าใช้จ่าย ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะใบเตย
หนูจะหยอดกระปุกเก็บเงินไว้ช่วยคุณพ่อและพี่ชายยามฉุกเฉินเองค่ะ ตอนนี้หนูหยอดกระปุกทุกๆวัน หนูภูมิใจทุกครั้งที่หนูมีเงินเต็มกระปุกค่ะ ได้ซื้อของที่อยากได้ และสะสมไปฝากที่ธนาคาร จะได้มีเงินเพิ่มเยอะๆค่ะ
โอ้โห ใบเตย มีเงินเยอะมากๆ พี่ภูมิใจในตัวน้องนะใบเตย
เพื่อนๆ คะ ประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกเหมือนใบเตยกันนะคะ
การออมจะทำให้เรามีเงินเยอะๆ ขอให้เพื่อนๆ มีเงินเก็บและเงินออมเยอะๆนะคะ สมาชิกในกลุ่ม ขอบคุณค่ะ